อันนี้คือวัวตัวเล็กๆนะครับนะ
ครับ
ที่เหมามานะ
ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ย ไอตัวขนาดนี้นี่ ตัวละเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินสามพันสาม
ไม่เกินสามพันนะ
สามพันสามพันไม่เกินสองพันกว่า
ไม่เกินสองพันกว่า
สามพันอยู่นี่นะประมาณสามพัน
อื ม วัวตัวเล็กๆแบบนี้นะครับอืม
ครับ
ฟังแล้วก็
แต่น่าน่าเลี้ยง
ราคาใจหายกันนะ
น่าเลี้ยง
ทำไมถึงว่าน่าเลี้ยงครับ
มันมันติดพันทุกตัว มันไม่ใช่งัวไทยอะ
อ๋อ
ตัวนั้นก็หัวโล้นดู
ครับผม
ไอ้ดูผมว่าแค่แค่ขาน้ำเลี้ยง
แค่ขาดน้ำเลี้ยงนะ
ครับ
อาจจะโดนแยกแม่แยกอะไรเนาะ
ใช่
ก็เลยชะงักการเจริญเติบโตเนาะ
ครับ
อ๋อ แต่ว่าสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะ
ได้ครับ
ไอ้นี่ก็สวยนะเนี่ย ขนฟูๆนี่นะ
สวยครับ
สั่งไปแล้วนะ วัวราคาแสนสามนะ ตัวนี้กุมขมับอย่างเดียวเลย <laughs> อ่า ตัวนี้นะผู้ชมครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะ ไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่นครับ จับได้
จับได้นะ
ครับ
มีในใจเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้านะ
ครับ
วัวพร้อมผสมเนาะ
ครับ
ครับผม
แยกลูกมา
แยกลูกมา
ครับ
อ๋อ โอ้
ขึ้นนะไม่ได้ผสม
ขึ้นแล้วไม่ได้ผสม
ครับขึ้นยี่สิบวัน ประมาณสิบกว่าวันยี่สิบวัน
อืม อืม ทำเขาเรียบร้อย มันเป็นวัวที่สภาพดีที่สุดในคอกนะ
ใช่งัวลูกสองครับ
อ๋อ เพราะวัวตัวอื่นนี่ติดกระดูกติดอะไรหมดเลยนะ
ครับ
อืม โอ้ เชื่องนะผู้ชมครับ หมื่นเก้า เอาไปต่อยอดได้เลยนะ อันนี้เชือกพันขานะครับนี่ โอ้โห เชือกพันขา เมื่อกี้ล้มเลยเนาะ <laughs> โอ้ อันตรายมากๆเลย ทำไมวัวตัวนี้มันกีบขาใหญ่จังเลยครับ ฮะ
ใหญ่อยู่แต่มันพอ
กีบขาใหญ่มากเลยนะ อันนี้คือวัวที่มีเจ้าของหมดแล้ว
ครับ
ทำไมถึงว่าอย่างนั้นครับ
เขาสั่งซื้อแบบนี้ครับ
เขาสั่งซื้อแบบนี้
ครับ
ที่เขาสั่งนี่คือเขาต้องการวัวลักษณะยังไงครับ
งัวโครงเอาไปขุนต่อ
วัวโครงเอาไปขุนต่อ แสดงว่าไอ้พวกนี้คือวัวโครงหมดเลย
ครับงัวซากครับ
วัวซากนะ
ครับ
แตกต่างจากวัวโครงไหมครับ วัวซากนี่
เหมือนกันครับ
เหมือนกันนะ เขาเอาไปขุนต่อ อย่างเช่นตัวนี้นะ ซื้อมาเท่าไหร่ครับไอ้ซากนี่
แปดพันครับ
แปดพัน ถ้าเขาเอาไปขุนต่อ เขาจะต้องทำยังไงบ้างครับ
ขุนประมาณสามเดือนกว่าสี่เดือน
ให้กินอะไรบ้างครับ ถ้าขุนนี่
กินอาหารอย่างเดียวครับ
อาหารอย่างเดียวเลย
ครับ กับฟาง
กับฟางนะ สามสี่เดือนจะอ้วน ขึ้นไหมครับ หรือว่ายังไง
อ้วนขึ้นครับ
อ้วนขึ้น
ครับ
จากตัวละแปดพันจะกลายเป็นตัวละเท่าไหร่ครับ โดยประสบการณ์ของเรานะ
ประมาณสองหมื่นครับ
สองหมื่นเลย
ครับ แต่กินอาหารหมดเยอะครับ
อาหารประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณบางตัวแล้วแต่ตัวบางบางตัวเจ็ดแปดพันบางตัวก็หมื่นบางตัวหกหกหกพัน
อ่า บางตัวเจ็ดแปดพัน
แล้วตัวแล้วแต่ตัวมันอ้วนเร็วมันอ้วนไม่เร็ว
อ๋อ
แล้วแต่ตัวไหนมันสู้อาหาร
มีอย่างนั้นด้วยนะครับ
ครับ
มีวัวไม่สู้อาหารด้วยเหรอ
<laughs> มีครับมีตัวตัวไหนกินแล้วไอ้มันแบบว่ามันไม่กิน
อ๋อ ต้องดูวิธีการกินอีกใช่ไหม
ใช่
อย่างเช่นในพวกที่เราเอามาเนี่ย มีตัวไหนเหมือนจะไม่สู้อาหารไหมมีไหม
ไม่ยังไม่รู้พี่มันยังไม่ไม่ได้กิน
อันนี้ยังไม่ใช่อาหารใช่ไหม
ยังยังครับ
อันนี้คืออะไรครับนี่
ข้าวโพด
อ๋อ ข้าวโพดสับ
ครับ
ข้าวโพดบดนะข้าวโพดหมักนะ
ครับ
ถ้าเป็นข้าวโพดหมักนี่วัวกินอยู่แล้ว
กินทุกตัว
อืม แต่ถ้าเป็นอาหารนี่ต้องดูอีกทีว่าจะกินหรือเปล่าเนาะ
กินทุกตัวแต่มันจะสู้ไหมบางตัวกินไปสองสามอาทิตย์มันก็หยุด
อ๋อมีอย่างนั้นด้วยเหรอครับ
อ๋อมันชะงัก
ผมเพิ่งเคยได้ยินนะ <laughs> วัวไม่สู้หัวอาหารนะ
ใช่พี่
ในภาพผมไปดูตัวแดงนั้นหน่อยได้ไหมครับ ผมเห็นแล้วเนี่ย
ดูแรง
เมื่อก่อนนี่นะอาจจะเจ็ดแปดหมื่นได้เลยนะ นั่นวัวตัวสีแดงตัวนั้นนะครับ อันนี้คือราคาที่กล้าพูดให้ฟังเลยนะ อันนี้ซื้อผู้ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ก็ซื้อมาสี่หมื่นแต่เอาไปขายได้อยู่สามหมื่นกว่าแหละ
สี่หมื่น
<laughs> ผอม
<laughs> มันผอมเหรอ แต่ว่าเราจะซื้อมาเป็นวัวพ่อพันธุ์นะ
ครับ ครับ
ซื้อมาสี่หมื่นกว่า ถ้าไปขายอาจจะได้แค่
สามหมื่นกว่า
สามหมื่นกว่า ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ
ขายโครง
อ๋อ
ผอม
ผอม
ครับ
คือซื้อตามหมู่บ้านเลยเหรอครับหรือว่าไง
ซื้อตามตลาดหมู่บ้านบ้างรวมๆกันไป แล้วแต่
อ๋อ
แล้วแต่อาทิตย์แล้วแต่นัด
อันนี้ไปดูที่ตลาดนัดมาด้วย
ซื้อซื้ออยู่ตลาดนะ
เราเป็นนายฮ้อยเนาะ
ครับ
ตลาดนัดเนี่ยที่เขาซื้อขายกันเนี่ย เขานิยมวัวอะไรครับ เท่าที่เราวิ่งมานะ
วัวเล่ครับตอนนี้
ชาโลเล่
ครับ
ทำไมถึงเน้นชาเล่ครับ
ชาเล่กับแองกัส ไม่รู้เวียดนามก็ชอบ
เวียดนามนะ
อ่าแต่งัวอ้วนนะ อ้วนๆ
อืม เวียดนามจะชอบสองสายพันธุ์
ครับ
แอนกัสกับ
บามันก็ชอบครับแต่
บรามันก็ชอบ
อ่าแต่ราคาไม่สู้เล่ไม่ได้
ทำไมเลยครับ
<laughs> เขาชอบเล่
อ๋อ
แต่ว่าชอบเล่
ปริมาณเนื้อน่าจะดีกว่ากันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ครับผม แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราไปซื้อชาเล่นี่ ขายง่ายเลย
ขายง่ายครับ
แต่ถ้าเป็นบราหมันล่ะครับ
หายากนิดหน่อยมันกินมันกินต่างกันนะ
ขายยากนิดนึง
พวกเล่มันอ้วนเร็วมันกินดี
อ๋อ ก็
เนื้อก็ดีด้วย
ก็คือชาเล่นี่ไปขุนหัวอาหารนี่แป๊บเดียวเลยนะ
ใช่
อ้วนทันทีนะ
อ้วนไม่ไม่ไม่สู้อาหารดี
อ่า มันสู้อาหารดี แต่ถ้าเป็นบราหมันนี่ก็จะสู้อาหารยาก
กินบางตัวก็กินกินดีเหมือนกัน
ครับผมแต่ไม่เท่าชาเล่นะ
แต่ตอนนี้ ฮะแต่ตอนนี้ชาลีมามามาดีอยู่
อืม มาดีนะครับ
ครับ
ผมน่ะเห็นใจเกษตรกรนะว่าซื้อขายวัวราคาถูกเนี่ย สาเหตุที่มันถูกนี่เป็นเพราะอะไรครับ
มันถูกก็งัวกิโลมันลงครับ งัวกิโลอ่ะมันถูก
วัวกิโลมันลง
ครับมันถูก
ราราคาเนื้อนะ
ครับ
ตอนนี้ราคาเนื้อลงแล้วเหรอครับ
ลงครับ
ประมาณกิโลเท่าไหร่ครับ เท่าที่เราเคยเห็นเนี่ย
ตอนนี้งัวผู้หกสิบกว่าบาทมั้งครับหกสิบไม่เกินเจ็ดสิบมั้งแถวบ้านนะ
วัวผู้นะ
ตัวอ้วนนะครับคุณแล้ว
ขุนแล้วนะ
ครับ
กิโลละ
ไม่เกินเจ็ดสิบ
ไม่เกินเจ็ดสิบ
เจ็ดสิบ
ตัวเมียล่ะครับ
ตัวเมีย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับขายเป็นตัวครับเมาเมาเป็นตัว
อ๋อเหมามาเป็นตัว
อ่า
เอาอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยผมขอคำแนะนำหน่อยไอตัวที่มัดเชือกเนี่ย
อะไรครับ
ถ้าซื้อขายในตลาดเนี่ยเขาเขาตีกันเท่าไหร่ตัวนั้น
ตัวไหนครับตัวเล็กอ่ะ
เนี่ยตัวชาเล่เนี่ยที่ที่มัดกับเชือกอ่ะ เนี่ยตัวที่นั่นน่ะขาวๆอ่ะที่หันหน้ามาน่ะ
ตัวนี้ซื้อมาตลาดหมื่นกว่าบาทครับแม่ลูกนี่ลูกมัน
สองตัวนี้นะ
ครับ
หมื่นกว่าบาท
อ่า
ซื้อมาจากตลาดด้วยโอ้โห
ครับ
ทำไมถึงหยิบคู่นี้มาครับหนึ่งหมื่นบาทนี่
เขาจะเขาสั่งแม่มันเอาไปขุน
อ๋อ
เขาสั่งงัวโครงครับพวกเล่
ครับ ครับผมส่วนลูกล่ะครับ
ลูกก็เอาเอาไปแยกขายแถวตลาดอีก
อืมแสดงว่าถ้าเอาไปขายก็คือแยกแม่แยกลูก
เอาไปทำ ใช่ครับ
แต่เราซื้อมาหนึ่งหมื่นบาทนะคู่นี้นะ
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะ
ครับ
อ๋อ
ไม่เกินหมื่นห้า
ครับผมสาเหตุที่ซื้อก็คือหนึ่งชาเล่
ครับ
แล้ววัวกระโดนเราครับยังต้องการอยู่ไหม
ต้องการครับแต่ต้องอ้วนอ้วนครับงัวขายได้อยู่ครับให้แต่ขอแต่มันอ้วน <laughs> ตอนนี้งัวอ้วนงัวอ้วนขายดีครับเพราะว่าได้ขายอยู่
อันนี้คือ อ๋อ ครับผม วัวอ้วนพอได้ขายแต่ถ้าผอมนี่จบสิทธิ์เลยนะ
ครับ
อืมอย่างเช่นตัวนี้แหละครับอันนี้เขานิยมกันไหมหูยาวๆนี่
ก็แล้วแต่คนชอบครับชอบไม่เหมือนกัน
นายฮ้อยล่ะเขาชอบซื้อกันไหม
เขาก็ชอบโครงโครงมันใหญ่ดีครับซื้อมาหมื่นหมื่นหนึ่ง
หมื่นถ้วน
ครับ
ตัวนี้นะ
ครับ
อ๋อแล้วตลาดเวียดนามนะชอบไหม
ชอบแต่มันอ้วนครับคุณต้องให้มันเต็มแต่มันกว่าจะเต็มมันนานมันไม่เหมือนชาเล่
อ๋อ
ใช้เวลาเกินกันเป็นเดือน
ครับผม
ครับ
หัวอาหารก็เกินกันเป็นเดือนเหมือนกันนะท่านนะ
มันกินเกินเป็น กินเกินไอ้เล่เยอะครับ
อืม แสดงว่า วัวหูยาวๆนี่ยากเหมือนกันนะ
ครับ
ยากที่จะขุนให้ได้อ้วนนะ
ครับ
ครับผม
แต่มันใหญ่ดีนะคุณคุณแล้วมันออกดีนะอ้วนอ้วนแล้วมันใหญ่ดี
อ๋อ มีมีเคยอ้วนด้วยใช่ไหม <laughs> สายพันธุ์นี้นะ
อ้วนเลยพี่
แต่เราเคยเห็นตาม
แต่ต้องมันต้องนานๆหน่อยใช้เวลาหน่อย
อ๋อครับผมแต่เท่าที่ผมดูตามทุ่งนาตามอะไรนะไอเนี่ยอ้วนยากมากหาไม่เจอเลยอ่ะ
มันต้องกินอาหารอย่างเดียวพวกนี้
อ๋อคือถ้า กินหญ้าเฉยๆอะไรเฉยๆนี่ ก็จะเหลือแต่กระดูกแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับงัวแถวบ้านเขาปล่อย
อ๋อแต่ถ้ากินหัวอาหารเป็นเดือนสองเดือนนี่ อ้วนแน่นอน
รุ่นนี้สี่ห้าเดือนมั้งพี่
สี่ห้าเดือนนะ โอ้โห
พร้อมพร้อมแบบว่ามันไม่ไม่ติดเนื้อเลยพร้อมเลย
ดูยังไงไม่ติดเนื้อเลยครับ
มันไม่มีเนื้อแบบสันหลังพวกกระโปงอะไรเลย
อ๋อไอ้ตรงที่มัน เว้าเข้าไปใช่ไหมน่ะ
ไม่ครับข้างหลังอ่ะพวกไอ้ข้างหลังข้างหน้าไอ้ท่อนสูงอ่ะ
อ๋อตูดมันน่ะ
โครงซี่โครงสูงๆอ่ะเนื้อแดง
ซี่โครงข้างบนนะ
ครับ
อ๋อนั่นคือเห็นเป็นกระดูกเลยเนาะ
ครับ
อันนี้คือวัวโครงจริงๆสี่เดือนก็ไม่รู้จะอ้วนหรือเปล่าอ๋อ
โครงจริงๆครับ ใช่ครับ อ้วนดูได้ช้าต้องใช้เวลา
ครับผมไอตัวนี้ก็ซี่โครงบนหลังเหมือนกันใช่ไหมนี่
ครับแต่ตอนนี้ติดติดเนื้อเนื้อหน่อยนิดนึงโครงมันเหมือนมันไม่เหมือนกัน อันนี้มันมันจะยาว
อ่า อันนี้จะยาวนะครับ
มันสดสดกว่ากันนะครับ
อ๋อดูยังไงนะครับเมื่อกี้
มันมันผิวมันต่างกันมันอ้วนตัวนี้จะอ้วนเร็วกว่าพวกตัวนี้มันติดเล่ด้วยไอ้พวกมันอีแดงอีแดงนะ
อ๋อ ครับผม
มันติดพวกอีเล่พวกบิดบิดหน่อย
อืม
ผิวมันดีแล้ว
ผิวดีแล้ว
อ่ากินเราแค่อ้วนตอนนี้ไม่ต้องไปปรับผิวอีก
โอ้อย่างนั้นด้วยนะครับ โอ้ เฮ้ยแสดงว่าเลี้ยงวัวนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
ครับ
แล้วก็ดูวัวไม่ใช่เรื่องง่ายนะ เราเป็นนายฮ้อยนี่เราเคยซื้อวัวขาดทุนไหม
ขาดครับ
เป็นเพราะอะไรถึงขาด
ดูผิดดูว่า แล้วแต่มันมีขาดบ้างได้บ้างอะ
อืม เหมือนที่เขาบอกว่าเวลาซื้อวัวให้อ่านเนื้อ
ครับอ่านเนื้อไว้ก่อนยืนเนื้อช่วงนี้
เอาอย่างเช่นตัวนี้เนี่ยถ้าอ่านเนื้อนี่เท่าไหร่ครับ
อ่านเนื้อ มันอ่านเนื้อไม่ได้ครับแบบนี้มันต้องตีโครงอะ
ตีโครงอย่างเดียวนะ
ครับ
ถ้าโครงเท่าไหร่ครับตัวนี้
หมื่นกว่าบาท
หมื่นกว่าบาทนะ
สั่งแบบนี้เขาชอบแบบนี้ครับเอาไปขุน
อืม ครับผม แล้วตัวไหนที่อ่านเนื้อได้มีไหม
ไม่มีครับพี่
ไม่มีเลยนะ
งัวเนื้อส่วนมากไม่ได้ไม่ได้ซื้องัวเนื้อ
อ๋อ เรานิยมซื้อวัวโครง
สั่งงัวโครงซื้องัวโครง
อืม ครับผม คนเวียดนามจะมาซื้อที่นี่เลย
ไม่ครับแต่บ้านเนี่ยเขาซื้อไปขุนต่ออ้วนแล้วก็ขายให้เวียดนามแบบนี้
อ๋อ ชาวบ้านเรานะ
ชาวบ้าน
มาซื้อที่นี่ต่อ
อ่าซื้อแบบว่าเอาไปขุนคนละตัวสองตัว
อ่า
ขุนแล้ว เอาอ้วนแล้วก็เอามาขายให้เวียดนาม
เวียดนามจะวิ่งมาซื้อที่บ้านอีกรอบหนึ่ง
เอาไปขายแถวตลาด
อ๋อ ครับผม ก็แสดงว่าทุกวันนี้ชาวบ้านเราที่ไปขายที่ตลาดเนี่ยไม่ได้ขายให้คนไทยด้วยกันนะ น้อยนะ จะขายให้เวียดนามนะ แล้วคนจีนมาซื้อบ้างไหมครับ
ไม่เคยซื้อไม่ไม่ค่อยมามีแต่เขมรหน่อย
มีแต่เขมร
ครับ อ่า
แล้วก็คนเวียดนามนะครับ เห็นว่าตลาดเริ่มซบเซาแล้วนะ
<laughs> ตอนนี้ไม่มีใครมาแล้วครับ
ทำไมครับ
<laughs> ไปก็จีนแล้ว
อ๋อ ไปตรุษจีนหมด โอ้แสดงว่าตอนนี้ตลาดวัวเงียบแล้วนะ
ไม่รู้จะมาเปล่า เงียบแล้วประมาณสองสามวันมาเงียบแล้ว
อ๋อ ก็แสดงว่าตอนนี้ก็รักษาสภาพอย่างเดียวนะ
ครับ
แล้วที่เราซื้อมากองเยอะๆนี่ มันก็ต้องต้นทุนนะครับ ถูกต้องไหม
ใช่ตรงนี้ต้องรอเพราะว่างัวอ้วนเวียดไม่ไม่ได้ซื้องัวแบบนี้ก็ยังไม่ได้ขาย เพราะว่าคนคนขายงัวอ้วนเขายังขายไม่ได้
อ๋อ
งัวอ้วนขายได้ตัวนี้ก็ต้องได้ขาย
อ๋อ
ไอ้ซื้อไปขุน
ครับผม
ก็ต้องรอก่อน
อืมแป๊บหนึ่งนะผู้ชมครับ เดี๋ยว น้องเขาจะเอาวัวตัวนี้มาให้เราชมนะ อยากจะปล่อยอยู่นะ
ครับขาย
แข้งขาดีนะ ผมก็ชอบนะตัวนี้นะ อันนี้ซื้อมาจากตลาดนะครับ
นี่คือแถวบ้าน
อ๋อ ซื้อแถวบ้านเรา ถ้าเป็นวัวแถวบ้านก็น่าซื้อนะ ผมว่านะ โอ้ สวยนะ เท่ากับตัวที่ผมซื้อมาแสนกว่าเลย <laughs> เนี่ยนะ ผมเคยโดนป้ายยาไปแล้วนะ วัวราคาแสนสามนะ ตัวนี้กุมขมับอย่างเดียวเลย อ่า ตัวนี้นะผู้ชมครับ โอ้ ใช้ได้เลยนะ ไม่ตื่นนะ
ไม่ตื่นครับ จับได้
จับได้นะ
ครับ
มีในใจเท่าไหร่ครับตัวนี้
เอาหมื่นเก้าครับ
หมื่นเก้านะ
ครับ
วัวพร้อมผสมเนาะ
ครับ
ครับผม
แยกลูกมา
แยกลูกมา
ครับ
อ๋อ โอ้
ขึ้นนะไม่ได้ผสม
ขึ้นแล้วไม่ได้ผสม
ครับขึ้นยี่สิบวันประมาณสิบกว่าวันยี่สิบวัน
อืม อืม ทำเขาเรียบร้อย มันเป็นวัวที่สภาพดีที่สุดในคอกนะ
ใช่งัวลูกสองครับ
อ๋อ เพราะวัวตัวอื่นนี่ติดกระดูกติดอะไรหมดเลยนะ
ครับ
อืม โอ้ เชื่องนะผู้ชมครับ หมื่นเก้า เอาไปต่อยอดได้เลยนะ อ่ะ โอเค ขอบคุณครับ
ครับผม
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์แปด ศูนย์แปดสองแปดหกสี่หนึ่งสองเก้าเก้า
อีกครั้งหนึ่งครับ
ศูนย์แปดสองแปดหกสี่หนึ่งสองเก้าเก้า
โทรมาสอบถามเลยเนาะ
ครับ
ถ้าจะต่อรองไงก็คุยกันเองแล้วกันเนาะ
ได้ครับ
ครับผม อันนี้คือหมื่นเก้านะผู้ชมครับสวยๆเลย ผิวพรรณดีที่สุดวัวตัวนี้ <laughs> แล้วซื้อแถวบ้านด้วยนะไม่ใช่วัวในตลาดนะ
ครับซื้อจากบ้าน
แล้วซื้อวัวมาอย่างนี้ต้องจับถ่ายพยาธิถ่ายอะไรก่อนไหม
ไม่พี่ผมขายผมไม่ได้ถ่าย ตอนไหนจะเลี้ยงจริงๆไม่ได้ขาย
อ๋อ ครับผมอันนี้คือวัวตัวเล็กๆนะครับนะ
ครับ
ที่เหมามานะ
ครับ
เฉลี่ยแล้วเนี่ยไอตัวขนาดนี้นี่ตัวละเท่าไหร่ครับ
ไม่เกินสามพันสาม
ไม่เกินสามพันนะ
สามพันสามพันไม่เกินสองพันกว่า
ไม่เกินสองพันกว่า
สามพันอยู่นี่นะประมาณสามพัน
อื ม วัวตัวเล็กๆแบบนี้นะครับอืม
ครับ
ฟังแล้วก็
ก็น่าน่าเลี้ยง
ราคาใจหายกันนะ
น่าเลี้ยง
ทำไมถึงว่าน่าเลี้ยงครับ
มันมันติดพันทุกตัวมันไม่ใช่งัวไทยอ่ะ
อ๋อ
ตอนนั้นก็หัวโล้นดู
ครับผม
ไอ้ดูผมว่าแค่แค่ขาน้ำเลี้ยง
แค่ขาดน้ำเลี้ยงนะ
ครับ
อาจจะโดนแยกแม่แยกอะไรเนาะ
ใช่
ก็เลยชะงักการเจริญเติบโตเนาะ
ครับ
อ๋อแต่ว่าสามารถที่จะเอาไปต่อยอดได้นะ
ได้ครับ
อันนี้ก็สวยนะเนี่ยขนฟูๆนี่นะ
สวยครับ
สามพันห้าปล่อยไว้นี่
เดี๋ยวมันจะมีคนมาดูนะครับพรุ่งนี้
อ๋อจะมีคนมาดูอยู่
ครับสองตัวนี่แหละ
ตัวไหนบ้างครับ
นี่มีสองตัว
อ๋อไอตัวหันหน้ามานี่นะ อ๋อแสดงว่าเขาก็อยากจะเอาไปเลี้ยงต่อนะ
ใช่ครับเขาไปขายต่อแหละเขาว่าค้า
พ่อค้าเหมือนกัน
อ่าเขาไปแบบว่ากินกำไรต่อ
อืม ครับผม